วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ epigenetic age นะคะว่า epigenetic age เนี่ยมันคืออะไรเนาะแล้วมันแตกต่างกันยังไง คือคำว่าอายุของคนเราเนี่ยมันมีกี่อายุกันแน่นะคะ อยากให้เราอ่ะได้รู้จักคำสองคำนี้นะก็คือคำว่า epigenetic age นะว่ามันคืออะไรนะกับอีกอันหนึงก็คือคำว่า chronological age นะคำว่า epigenetic age เนี่ยก็คืออายุของเซลล์ อายุของยีน ก็คือร่างกายเรานี่แหละนะมันจะสะท้อนความเสื่อมที่แท้จริงของร่างกาย แต่ทีนี้มันจะมีคำอีกคำหนึ่งนี่คำนั้นก็คือคำว่า chronological age นะก็คือมันเป็นจำนวนปีนะที่เราเกิดออกมาแบบแหวออกท้องแม่มา อายุตามวันเวลากับอายุเซลล์เนี่ยมันต่างกันยังไง ถ้าเราอ่ะจะวัดว่าความเสื่อมของร่างกายของเราเนี่ยอยู่ในอายุเท่าไหร่ เราต้องวัดจาก epigenetic age มันเกี่ยวข้องโดยตรงกับ health span ของเรา ก็คือว่าอายุสุขภาพของเราเป็นยังไงนะคะ ถ้าวัดเลยเนี่ยนะเขาก็จะวัดจากรูปแบบของเขาเรียกว่า ดี เอ็น เอ methylation คือวัดเข้าไปในระดับ ดี เอ็น เอ เธอ แล้วอีกอันนึงที่ตอนนี้เราถูกพูดถึงมากันสักระยะหนึ่งแล้วก็คือการเปิดปิดสวิตช์ของยีนเนาะการเปิดปิดยีนที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการอักเสบ การเปิดปิดยีนที่มันเกี่ยวข้องกับการซ่อมแซม การเปิดปิดยีนที่เกี่ยวกับเรื่องของการเผาผลาญ คือถ้าเกิดว่า epigenetic ยีนนะ มันเป็นตัวที่แบบรับแล้วก็ทำงานได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กับในเรื่องของการซ่อมแซมดี อักเสบน้อยๆ เผาผลาญเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยมี epigenetic age ที่ชะลออายุลงนะ ถ้าเมื่อเทียบกับอายุตามปฏิทิน หรืออายุตามหน้าบัตรประชาชน กลไกหลักของ epigenetic age มันเกิดจากการสะสมของปัจจัยกระตุ้น พวกยีนทั้งหลายหนึ่งอย่างแรก พวกการอักเสบเรื้อรัง หรือว่า chronic inflammation ตัวที่ทำให้เกิด epigenetic age ก็คือทำให้ร่างกายเราเสื่อมจริงๆเนี่ยสองก็คือ oxidative stress อย่างเช่นการที่ใช้แบบร่างกายมันใช้ออกซิเจนแบบมากๆมากๆก็เป็น oxidative stress ได้นะคะยีนมันจะเสื่อมเร็ว อันที่สาม insulin resistance นะคะการที่เรามีภาวะดื้ออินซูลินมันจะทำให้เกิด epigenetic age ก็คือเกิดเร่งความเสื่อมของเซลล์ของยีนในร่างกายเรานะ อันที่สี่ก็คือความเสียสมดุลของฮอร์โมนนะหรือ hormonal imbalance ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนอะไรก็ตาม ถ้าเธอไม่นอนหรือนอนดึกนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยนะ imbalance ของทั้งฮอร์โมนการเจริญเติบโตพวก growth hormone ต่างๆ ไปจนถึงฮอร์โมนความหิวความอิ่มถูกไหมแล้วก็ไปกระทบถึงเนี่ยแหละอินซูลินด้วย ไปกระทบเรื่องฮอร์โมนเพศด้วย แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเข้าวัยทองพอดีโป๊ะเชะโอ้โห แบบมันจะแบบว่ารวนหลายระบบมากอะเธอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าฮอร์โมน imbalance หลายระบบก็จะเกิด epigenetic age ที่เร็วมาก ปัญหาตรงไหนก็ต้องค่อยๆตามไปแก้ทีละระบบนะคะ เอาที่แบบมันกระทบกับตัวเรามากที่สุดก่อน หรือเห็นชัดก่อน แก้ง่ายสุดก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันสุดท้ายก็คือ mitochondrial dysfunction สูญเสียฟังก์ชันของไมโตคอนเดรียก็คือมันเป็นตัวปล่อยพลังงานในเซลล์เนาะ เป็นโรงงานปรมาณูในเซลล์ของแต่ละเซลล์ เพราะฉะนั้นถ้าไมโตคอนเดรียมันเสียฟังก์ชันเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดความแก่ของเซลล์ได้นะ คือก็คือแบบไม่มีพลังงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พวกนี้มันก็จะมีผลทำให้แบบเซลล์แก่เร็วเนี่ยจากหลายๆกลไกนะคะ